ครูเนี่ยครูต้องเขียนทำนองก่อน อย่างเคยเขียนท่านเขียนให้ผมเนี่ยผมมีแฟน ทีนี้มีแฟนกับแฟนก็หนีไป หนีกลับไปครูมาเจอถามว่าแดนนกน้อยไปไหนวะ หนีกลับบ้านไปแล้วครูตอนนั้นเขาร้องแก้กับเพลงผมนะหนีกลับบ้านไปแล้วครู เดี๋ยวครูเขียนเพลงให้ซอนโดเรมีซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรลาโดมีลาซอนโดลาเรโดซอนลาซอนโด
ก็แต่งเพลงให้แฟนเก่าครูแดนไปเลยสิฮะนี่อีกมุมเล็กๆนะฮะถ้าอยากจะเล่าย้อนเรื่องราวของคีตกวีลูกทุ่งไพบูลย์ บุตรขันก็ต้องให้ระดับครูระดับศิษย์นี่แหละครับเป็นคนถ่ายทอดนะครับพิเศษสุดๆเลยที่สารพันลั่นทุ่งบางเขนเราได้ครูแดนบุรีรัมย์นะครับศิษย์คนสำคัญอีกคนของครูไพบูลย์มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวมีทั้งนอกจากเรื่องความใกล้ชิดแล้วมีเรื่องของไอเดียวิธีการคิดเพลงการแต่งเพลงด้วยไปจนถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเพลงดังๆของศิลปินแต่ละคนครูแดนก็เล่าให้ฟังได้หมดเลยฮะนี่ฮะครูแดนตอนสมัยหนุ่มๆนะฮะที่อยู่กับครูไพบูลย์นะครับภาพการทำงานใกล้ชิดแถมหลายครั้งยังเป็นเสมือนมือขวาก็ทำให้เรื่องราวของครูไพบูลย์เนี่ยมีหลายเรื่องเหมือนกันที่เอามาเปิดเผยให้ฟังที่นี่เช่นครูแดนเนี่ยเป็นมือขวาอันดับหนึ่งคัดเนื้อเพลงของครูไพบูลย์ครับ
สาดแสงทองส่องพื้น เห็นใจเถิดฉันนั้นยังดำรง เทิดทูนความรักสูงส่ง สื่อตรงไม่เปลี่ยนเวียนพัน
ผลงานเพลงครูไพบูลย์เรียกว่าอมตะเลยครับคุณผู้ชมนักร้องทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่หลายคนผูกพันหมดครั้งนี้สารพันลั่นทุ่งชวนตัวแทนศิลปินมาช่วยขับร้องด้วยนี่ก็คืออาเทพทูลใจนะครับเป็นเงาเสียงของเจ้าชายรัตติกาลอาทูลทองใจนักร้องดังที่ได้เพลงจากปลายปากกาของครูไพบูลย์รวมถึงคนนี้นะฮะพี่รุ่งสุริยาไม่ทันครูไพบูลย์เลยครับแต่ว่ามีโอกาสนำเพลงดังของครูไพบูลย์มาขับร้องด้วยครับ
แล้วก็ได้ครับได้ร้องได้เป็นผู้ถ่ายทอดแต่ว่าต้องซ้อมต้องไปแกะ ทำนองเพราะว่าทำนองนี่มันจะมีทั้งลูกเอื้อนมีทั้งนาสิกมีทั้งไทยเดิมอยู่ในนั้นซึ่ง ยาก มาก เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเป็นเวอร์ชันของเรา มีหลายเวอร์ชันนะมีหลายเวอร์ชันมนต์รักลูกทุ่งครับวันนี้ก็ภูมิใจดีใจครับที่ได้มาถ่ายทอดบทเพลงของบรมครูเพลงครูไพบูลย์ บุตรขันครับผม
สารสวัสดิ์ที่ฉันบังอาจขีดเขียนต้องจุดเทียนเขียนบนลังไม้ช้ำช้า ฉันนั่งขีดเขียน น้ำตาเทียนมันย้อยลงมา หรือมันคิดว่า ฉันหลั่งน้ำตามาถึงดวงใจ โอ้โหลองฟังดูแล้วก็เพลงคำลึกซึ้งขนาดไหนนะนั่งเขียนอันนี้เป็นเรื่องจริงของท่านด้วยนะ ท่านมีแฟนแล้วก็ท่านน้อยใจในวาสนาของท่านก็แต่งเพลงน้ำตาเทียนมาก่อนแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่สอง
ครับ
ท่านนั่งเขียนเพลงนี้ด้วยบนลังไม้ฉำฉาแล้วก็จุดเทียนเมื่อก่อนจะไม่มีไฟ
ฉำฉาคืออะไรฮะคุณนะ
คือเป็นลังแบบ
ลังไม้
ลังไม้ที่เหมือนกับที่เขาห่อเครื่องจากเมืองนอกเรียกลังฉำฉาไม้ฉำฉานะเป็นลังเป็นมันเรียกไม้ฉำฉา
คุณอาเนี่ยคุณอาบอกคุณอาไม่รู้เรื่องครูไพบูลย์เยอะทำไมคุณอารู้ประวัติเพลงเยอะล่ะคุณอา
เราฟังแล้วก็ศึกษาดูบางทีก็ถามผู้รู้ครูบาอาจารย์นะเขาก็ เอาฟังมาแล้วก็คุยกัน
โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน
งานนี้ยังมีตัวแทนฝั่งนักร้องหญิงอย่างคุณแม่เรไรสลักจิตนะครับที่จะมาขับขานบทเพลงเพราะเพลงดังรวมไปถึงเพลงของบุปผาสายชนให้ได้ฟังกันด้วยคุณผู้ชมห้ามพลาดไม่ได้เลยนะฮะพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่าย 3 โมงตรงหน้าจอ ThaiPBS สารพันลั่นทุ่งบางเขนครับ
สาวชาวสวน